หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลตำบลบ้านเพครับผม
นะครับวันนี้เรารู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านนายอำเภอเมืองระยองนะครับท่านสุพจน์ต่ออาหารนะครับ
แหล่งผลิตอาหารทะเลและผลไม้ที่มีชื่อเสียง เทศบาลตำบลบ้านเพ ประกอบด้วยชุมชนหมู่บ้าน มีเนื้อที่ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตร การประกอบอาชีพดั้งเดิมของประชาชน ในเขตเทศบาลตำบลบ้านเพ เช่น กลุ่มประมงเรือเล็กแหลมเทียน และกลุ่มประมงพื้นบ้านสาราเขียว การสร้างจิตสำนึกในการร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ของชุมชน ประชาชน เยาวชน นักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการในพื้นที่ และให้เกียรติร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่องตลอดไปครับ
เที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดครั้งที่ ยี่สิบ ซึ่งเป็นนโยบายของจังหวัด ซึ่งจะพัฒนาและฟื้นฟูการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน พัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวทะเลคืนสู่ธรรมชาติข้อสาม ชน ประชาชน นักท่องเที่ยว และผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดระยอง
นักท่องเที่ยวนิยม เพราะฉะนั้น นอกจากการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้ว ที่มีหน้าที่ ที่จะดูแลส่งเสริมให้ ทรัพยากรทางทะเลซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าที่เรา สิ่งที่จะเป็นศักยภาพของจังหวัดระยองโดยเฉพาะที่บ้านเพของเรา มันก็จะลดลง ถ้าเราไม่มีการส่งเสริมขณะนี้ผมคิดว่า สัตว์ทะเลของเราคงเหลือน้อย ไม่ใช่เมื่อมีสถานการณ์แล้วเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ในเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการ ส่งเสริมอาชีพส่งเสริมรายได้ของ ตรงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผู้แทนทั้งส่วนราชการทั้ง
ร่วมใจศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์พระ ไทยและไทยพระผู้ว่าในถว
ประธานในพิธีนะท่านนายอำเภอเมืองระยองนะจะได้เป็น ผู้แทนในการ ท่านประธานสภานะครับ เทศบาลตำบลบ้านเพนะครับ
กล้องครับหนึ่งสองอีกหนึ่งภาพนะครับหนึ่งสอง
ท่านที่สามนะครับ
ขอบคุณครับ
ท่านอนันต์
ผู้ในการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานระยองครับ
พร้อมนะครับหนึ่งสองอีกทีครับ
กุ้งนะครับพันกุ้งตัวนี้
พร้อมนะครับ มองกล้องนะครับหนึ่งสองอีกทีครับหนึ่งสองขอบ
พันกุ้งมีอยู่สองหมื่น
อ่ากล้องนี้นะครับหนึ่ง
และท่านที่สามนะครับท่าน คือท่านผอรัชกิจตันวิไลนะครับและสนับสนุนช่องหอยหวานสองหมื่นตัวนะครับพันกุ้งโกบวยสองแสนห้าหมื่นตัวและพันปลากระพงอีกสองหมื่นตัวนี่คือน้ำใจของเราให้กับลูกหลานของเราที่
ฝั่งตะวันออกนะครับ
ภาคเหนือออก เหนือภาคออกนะครับ เราในครั้งนี้และครั้งต่อๆไปก็จะมีอีกต่อๆไปในทุกๆปี
ครับในนาม ส่วนราชการทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในส่วนของกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากร
ครับหนึ่งสอง
ท่านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด
โอเคครับ
สอง
ระยอง
สามเอานะ ต่างนะครับมีท่านเกตน์สิรีสมบูรณ์ติ่นนะครับรองผู้อำนวยการ การ ย่าหมู่เกาะเสม็ดนะครับท่าน อนันต์นะครับหมานมานะนะผู้อำนวยการศูนย์ เพนะครับ
ครับแล้วขอบคุณท่านนายกไพรัตน์อรุณเทพประเสริฐนะครับท่าน
นะครับคณะผู้บริหารครับท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเพนะครับท่านเลขานุการใช่ครับ
ท่านรองใจขอบพระคุณนะฮะ
ครับผม